ฟากฟ้ารวนรัก นิยายโดยกระดาษทรายแก้ว ให้เสียงโดย SunArux ตอนที่สิบสาม เป็นแฟนกันนะ เจ็ดโมงกว่าแล้ว เมื่อวรัญญาลงจากห้องพัก เธอแวะเคาะประตูห้องข้างๆอยู่สองครั้ง เมื่อไม่มีเสียงตอบรับ จึงเดินไปกดเรียกลิฟต์ ขาลงไปที่ห้องอาหารชั้นล่าง เธอพบกับคู่รักร่วมคณะทัวร์สองคู่ พวกเขาส่งยิ้มให้แต่ไม่ได้พูดอะไร วันนี้เป็นเช้าที่ตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี และเป็นวันเที่ยวอิสระตามตารางทัวร์ด้วย ภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องเก็บของให้เสร็จและฝากเอาไว้ที่แผนกต้อนรับของโรงแรมก่อนออกไป และจะต้องกลับมารวมตัวกันที่โรงแรมไม่เกินบ่ายสองโมง เพื่อที่ทุกคนจะได้ขึ้นรถบัสไปที่สนามบินฟุกุโอกะพร้อมกัน สองคู่สี่คนที่วรัญญาเจอก็ลงจากห้องมาพร้อมสัมภาระของพวกเขาเหมือนกัน เห็นได้ชัดว่าเตรียมจะออกไปฉลองวันแห่งความรักกันข้างนอก ความจริงเธอเองก็เก็บของเสร็จแล้ว เพียงแต่ไม่ได้นำลงมาด้วย เพราะเธอมาถึงเมืองฟุกุโอกะตั้งแต่เมื่อวาน ไปสำรวจเมืองมาก่อนแล้ว วันนี้วรัญญาจึงไม่ต้องเร่งรีบเหมือนคนอื่น ตรงกันข้ามค่อนข้างสบายๆด้วยซ้ำ พอมาถึงชั้นล่าง สี่คนแยกออกไปจัดการเรื่องฝากกระเป๋า ส่วนวรัญญาเดินตรงไปที่ห้องอาหาร อาจจะเพราะเป็นโรงแรมในเมืองใหญ่ แขกจึงค่อนข้างเยอะ วรัญญากำลังกวาดตามองไปรอบๆ พลันรู้สึกถึงสายตาที่มองมาก่อน จึงหันไปมอง แล้วก็สบเข้ากับดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธจัดของพิชัย เมื่อคืนเขาจากไปอย่างไม่พอใจ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เธอจะใส่ใจ เธอพูดสิ่งที่ต้องการไปหมดแล้ว ส่วนเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของเขา วรัญญาละความสนใจจากพิชัยอย่างรวดเร็ว ทำเหมือนแค่การมองอากาศผ่านๆเท่านั้น แล้วสอดสายสายตาหาคนที่ต้องการต่อ เธอต้องชะเง้อคอกวาดตาอยู่สองรอบกว่าจะเจอตัว เตชินนั่งกินมื้อเช้าอยู่คนเดียวบนเคาน์เตอร์บาร์ยาว ซึ่งอยู่ด้านในสุด ที่นั่งส่วนใหญ่มีคนนั่งเกือบเต็มแล้ว โชคดีที่ยังเหลือที่นั่งข้างเขาหนึ่งที่ วรัญญาไม่รอช้า รีบเดินตรงเข้าไปจับจองที่นั่งตรงนั้นทันที Morning บอสใหญ่ เสียงทักทายทำให้เตชินเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มสดใสเหมือนอากาศในวันนี้ของวรัญญาทำให้เตชินรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย Morning วรัญญาเห็นท่าทางนิ่งผิดปกติของเขาก็ต้องลอบเม้มริมฝีปาก เธอรู้แต่แรกแล้วว่าการถกเถียงของเธอกับพิชัยเมื่อคืน เตชินที่อยู่ข้างห้องเองก็ต้องได้ยินบ้าง ถึงจะไม่ทุกคำ แต่เช้านี้เธอทักเขาไปตรงๆแบบเปิดเผยขนาดนั้น ก็เป็นการบอกแล้วว่าเธอรู้สถานะที่แท้จริงของเขาแล้วนะ จองที่ไว้ให้ด้วยนะ ฉันไปตักของกินก่อน เตชินมองตามหลังคนที่เดินไปที่ลายอาหาร ดวงตาคมมีแววกังวลเล็กน้อย วรัญญาใช้เวลาไม่นานนัก ก็เดินกลับมาพร้อมถาดอาหารเช้าของตัวเอง เธอนั่งลงข้างๆเตชิน กินอาหารเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไม่โกรธผมเหรอ แล้วเพราะอะไรฉันถึงต้องโกรธคุณล่ะ ก็เรื่องที่ผมเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ อ้อ ใช่สิ ฉันเองก็ยังเคยบอกว่าถ้าคุณทำงานด้านนี้ต้องรุ่งแน่ๆเลย ไม่คิดว่าฉันจะมองคนเก่งขนาดนี้ เตชินจ้องมองคนพูดด้วยสายตาจริงจัง ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยกังวลหากความจริงเรื่องนี้จะถูกเปิดเผย แต่ไม่รู้เพราะอะไรพอเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆ เตชินก็อดกังวลถึงความรู้สึกของวรัญญาขึ้นมาไม่ได้ คุณไม่โกรธจริงๆหรอ วรัญญายักไหล่นิดๆ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องโกรธไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าเธออยากเสแสร้งอะไรหรอกนะ แต่หลังจากที่คิดทบทวนแล้ว วรัญญาก็หาเหตุผลที่จะโกรธเตชินไม่ได้จริงๆ อย่างแรกก็คือ เขาไม่ได้โกหกอะไรเธอ ตรงกันข้าม เขาจะใช้ความเป็นเจ้าของบริษัทมาอวดเธอก็ได้ แต่สิ่งที่เตชินทำก็แค่คอยอยู่เป็นเพื่อนเธอเท่านั้น วรัญญาตักไข่ตุ๋นเข้าปากคำหนึ่ง กลืนแล้วจึงหันมามองสบตาเตชินตรงๆ หรือว่ามีอะไรที่ฉันควรโกรธ เตชินพยายามค้นหาความน้อยใจ ความโกรธในดวงตากลมโตของคนตรงหน้า แต่เขาไม่พบเลยแม้แต่เศษเสี้ยว ทำให้หินที่ถ่วงหนักอึ้งในอกมาทั้งคืน หายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ ชายหนุ่มถอนหายใจยาวก่อนจะหัวเราะเบาๆ มีอะไรน่าขำ เปล่าเปล่าผมไม่ได้ขำคุณ เตชินรีบเอ่ยทันที เพราะกลัวอีกฝ่ายจะเข้าใจผิด ผมแค่โล่งอกที่คุณไม่โกรธผม เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลย คิดอยู่ทั้งคืนว่าวันนี้ตอนเจอหน้าคุณจะทำหน้ายังไงดี จะพูดอะไรดี คุณจะโกรธผมมากแค่ไหน จะยอมฟังคำแก้ตัวของผมหรือเปล่า วรัญญาทำหน้ายู่นิดๆ แกล้งเอ่ยแซว ไม่คิดเลยว่าอย่างบอสใหญ่ก็มีเรื่องให้กังวลเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปก็คงไม่ทำให้กังวล แต่เพราะเป็นคนพิเศษก็เลยอดคิดมากหน่อยไม่ได้ หัวใจวรัญญาถูกจู่โจมไม่ทันตั้งตัว ทำเอาปั้นหน้าไม่ถูก ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นเธอที่พูดไม่ออกแล้วล่ะ เพราะถูกสายตาคมจ้องมองจนหัวใจสั่นไหว วรัญญาจึงก้มลงตักไข่ตุ๋นเข้าปากต่อ ทำเป็นไม่สนใจสายตาร้อนแรงที่มองมา แต่ใครจะรู้ว่าไข่ตุ๋นก็เป็นของกินที่อันตรายเหมือนกัน เมื่อคืนผมคิดเรื่องคุณทั้งคืนเลย วรัญญาสำลักไข่ตุ๋นจนหน้าแดงก่ำ มือเรียวหันไปหยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ดปากวุ่นวาย พอดื่มน้ำจนหายสำลักก็ตั้งใจจะหันไปมองค้อนต้นเหตุของเรื่องสักหน่อย แต่ยังไม่ทันหันไป มือหนาก็เอื้อมมาหาแล้ว เตชินใช้นิ้วโป้งเช็ดเศษไข่ตุ๋นที่เหลือติดข้างแก้มเนียนให้ วรัญญาชะงักค้างไม่กล้าขยับ ขณะที่เตชินเองก็อดมองใบหน้าหวานที่อยู่ในระยะใกล้ให้นานขึ้นอีกสักหน่อยไม่ได้ และเป็นตอนนี้เองที่เขาเห็นสร้อยคอห้อยจี้รูปเครื่องบิน จังหวะหัวใจวรัญญาสะดุดไปอีกรอบ เธอรีบยกมือขึ้นกำจี้รูปเครื่องบินเอาไว้แน่น เตชินเลื่อนสายตาขึ้นมาสบพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เรื่องที่ผมพูดที่ท่าเรือ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าจริงจังนะ วรัญญาถลึงตาใส่พยายามตีหน้าดุ แต่ความร้อนเผาที่แผ่กระจายไปทั่วทำให้เธอรู้ว่ามันต้องไร้ผล จริงๆนะ วรัญญารู้สึกว่าถ้าเธอไม่ตอบ เขาคงไม่ยอมรามือแน่ จึงพึมพำกลับไปสองคำ รู้แล้ว เตชินยิ้มกว้างกว่าเดิม แล้วต้องตัดใจจากผิวนุ่ม ดึงมือกลับ คุณกินข้าวเถอะ เสร็จแล้วขึ้นไปเก็บของ แล้วออกไปข้างนอกกัน วรัญญาพยักหน้ารัว ก้มหน้าก้มตากินมื้อเช้าของตัวเองต่ออย่างตั้งอกตั้งใจ ภายใต้สายตาอ่อนโยนที่คอยมองอยู่เป็นระยะ ข้าวเช้าโรงแรมนี้หวานไปหน่อยหรือเปล่านะ วรัญญาอดคิดไม่ได้ขณะตักข้าวอีกคำ ถึงจะบ่นในใจแต่มุมปากก็ยกขึ้นอย่างห้ามไม่ได้เหมือนกัน เตชินกับวรัญญาเป็นสองคนสุดท้ายของคณะทัวร์ที่ออกจากโรงแรม ถึงอย่างนั้นเวลาก็นับว่ายังเช้าอยู่ ยังไม่ถึงเวลาเปิดทำการของห้างสรรพสินค้าใหญ่อันเลื่องชื่อของเมืองฟุกุโอกะ แต่ใช่ว่าเตชินจะไม่มีแผนการในใจ สองคนพากันเดินออกจากโรงแรมอย่างสบายๆไม่เร่งรีบ แวะไหว้ขอพรศาลเจ้าอีกแห่งที่ยังไม่เคยมา แน่นอนว่าที่นี่วรัญญาก็สนุกสนานไปกับการเลือกเครื่องรางประจำศาลเจ้า กว่าจะออกจากศาลเจ้าก็ใกล้เวลาที่ห้างสรรพสินค้าเปิดทำการแล้ว เตชินพาวรัญญามาที่นี่ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายต้องการช้อปปิ้ง แต่เป็นเพราะวรัญญาอยากลองเล่นกาชาปอง หรือตู้กดของเล่นอัตโนมัติที่ใครๆที่มาญี่ปุ่นถ้ามีโอกาสก็ต้องลองเล่นดูสักครั้ง แม้วรัญญาจะไม่ใช่แฟนการ์ตูนญี่ปุ่น แต่ตัวละครดังๆ เธอก็พอรู้จักบ้าง ใครบ้างล่ะจะไม่เคยผ่านวัยเด็กมากับรายการการ์ตูนที่ฉายทางโทรทัศน์ ตอนที่บอกเตชินว่าเธออยากมาลองเล่นดูสักครั้ง วรัญญาคิดว่าเต็มที่ตรงหน้าเธอคงมีให้เลือกสักสิบยี่สิบตู้ แต่ที่ไหนได้พอมาถึงสถานที่จริง วรัญญาก็ต้องอ้าปากตาค้างกับเครื่องนับสี่สิบห้าสิบเครื่องที่เรียงรายกันอยู่ แถมยังมีตู้คีบตุ๊กตาอีกหลากหลายแบบ แต่ละแบบล้วนน่ารักดึงดูดใจ ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาคุณภาพดีเท่านั้น แต่ยังมีของอื่นๆด้วย ทั้งพวกฟิกเกอร์การ์ตูน แม้แต่ของใช้ต่างๆ ก็มีให้เลือกไปลองเล่น ของในตู้คีบน่าสนใจกว่าการหมุนตู้กาชาปอง แต่ก็มีความเสี่ยงมากกว่า เตชินที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้น หมุนกาชาปองก็ใช่ว่าจะได้ของที่ถูกใจนี่ ในตู้มีของตั้งหลายแบบ ไม่รู้ว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่กว่าจะได้แบบที่ต้องการ เถียงไม่ได้เลยนะ ชายหนุ่มยอมรับอย่างว่าง่าย ก่อนจะทำท่าถลกแขนเสื้อโค้ทเตรียมพร้อม มาเลย คุณอยากได้อันไหนชี้เลย เดี๋ยวผมเอามาให้เอง วรัญญาหัวเราะคิก มั่นใจในฝีมือขนาดนั้นเชียว ก็ต้องลองกันสักตั้ง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เตชินพูดพร้อมขยิบตาส่งให้ วรัญญาลอบกัดด้านในริมฝีปาก แก้มสองข้างเผาขึ้นเล็กน้อย ฉันไม่ใช่กาชาปอง ไม่ต้องหยอดบ่อยนักหรอก คนฟังเลิกคิ้วสูง ก่อนจะโน้มหน้าเข้ามาใกล้ แต่ถ้าหยอดบ่อยๆ สุดท้ายแล้วก็จะได้แบบที่ต้องการนะ ขึ้นอยู่กับว่ามีความพยายามมากแค่ไหน พร้อมจะลงทุนแค่ไหน ส่วนตัวผม พร้อมทั้งการลงทุนทั้งความพยายาม วรัญญาไม่ใช่คนโง่ ทำไมจะไม่เข้าใจความในในคำพูดของเขา นับตั้งแต่วันที่หัวใจถูกสะกิด ก็ดูเหมือนมันจะถูกทำให้หวั่นไหวไม่หยุด ตอนที่เขาบอกว่าจะจีบ เตชินก็หาโอกาสหยอดเธอตลอดอยู่แล้ว พอสถานะเขาถูกเปิดเผย ก็ดูเหมือนความหน้าหนาจะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ไปคีบตุ๊กตามาให้ได้สักตัวก่อน แล้วค่อยมาโม้ ได้ตามที่ขอครับคุณผู้หญิง เตชินทำท่าฮึกเหิม เขาเดินวนดูตู้คีบหลายๆตู้ แล้วหยุดที่หน้าตู้ตู้หนึ่ง วรัญญาเดินตามเขาตลอดอย่างอยากรู้ ไม่ได้หวังถึงขั้นว่าเขาจะจับตุ๊กตามาให้เธอได้จริงๆหรอก แต่ก็แอบลุ้นไปด้วยว่าเตชินจะคีบตุ๊กตาได้จริงหรือเปล่า ตั้งแต่เตชินหยอดเล่นจนเครื่องนับเวลาถอยหลังเริ่มต้น วรัญญาก็กั้นหายใจอย่างไม่รู้ตัว เตชินซึ่งเป็นคนคีบเหลือบมองคนข้างกายแล้วอดยิ้มไม่ได้ สิบห้าวินาทีต่อมา ตุ๊กตาตัวหนึ่งก็ถูกยื่นมาตรงหน้าวรัญญาพร้อมกับคิ้วหนาที่ยักนิดๆอย่างน่าหมั่นไส้ ตามที่สัญญา ตุ๊กตาของคุณ วรัญญามองตุ๊กตาหมีที่ถูกยื่นมาให้ด้วยหัวใจที่เต้นระทึกรัวอยู่ในอก เธอเม้มริมฝีปาก อดคิดไม่ได้ว่าคำพูดเขาถ้าตัดคำว่าตุ๊กตาออกจะเป็นยังไงนะ หนึ่งชั่วโมงกว่าที่อยู่ในโซนของเล่น วรัญญาได้ตุ๊กตามาสามตัวกับของเล่นฟิกเกอร์ตัวการ์ตูนอีกหลายตัวที่ได้จากการหยอดเหรียญหมุนตู้กาชาปอง หลังจากได้ของเต็มถุงใบย่อมแล้ว สองคนก็พากันเดินสำรวจภายในห้างสรรพสินค้า ตอนแรกเตชินวางแผนจะพาวรัญญาไปลองชิมราเมนร้านดัง แต่แผนต้องหยุดลงที่ร้านทาโกยากิแทน วรัญญากินแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าทั้งขนาดทั้งรสชาติช่างต่างจากร้านที่เมืองไทยเหลือเกิน ที่ร้านนี้วรัญญาตั้งใจจะถ่ายรูปทาโกยากิโพสต์ลงเฟซบุ๊ก แต่ตอนที่เธอกดชัตเตอร์ เตชินก็ยื่นทาโกยากิของเขามาแตะ ภาพจึงออกมาชัดเจนว่าเธอไม่ได้มานั่งกินคนเดียว วรัญญาหันไปมองค้อนคนข้างกายพอเป็นพิธี แต่ก็ไม่ได้คิดจะถ่ายรูปใหม่ กินทาโกยากิเสร็จก็ใกล้ได้เวลานัดแล้ว ทั้งสองคนจึงพากันออกจากห้างสรรพสินค้ากลับไปรอเพื่อนร่วมคณะทัวร์คนอื่นๆที่โรงแรม ไกด์นัดหมายให้ทุกคนกลับมารวมตัวกันที่โรงแรมตอนบ่ายสองโมงตรง แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆ ก็ย่อมมีคนมาสายเป็นธรรมดา กว่าคนจะมาครบ เวลาก็เลยกว่าที่นัดหมายกันเอาไว้เกือบครึ่งชั่วโมง เพราะตั๋วของเตชินกับวรัญญาเป็นตั๋วชั้นธุรกิจ ทั้งสองคนจึงไม่ต้องเสียเวลาเข้าคิวเหมือนของคนอื่น แต่ก็มีเสียเวลาเล็กน้อย เพราะเตชินเจรจาเรื่องที่นั่งของทั้งคู่ จากที่ต้องนั่งห่างกัน เปลี่ยนมาเป็นนั่งติดกันแทน ขณะที่เครื่องบินกำลังค่อยๆวิ่งไปตามรันเวย์เพื่อเตรียมทะยานขึ้นฟ้า คนที่นั่งข้างๆก็ยื่นมือมาพร้อมกับห่อลูกอมคุ้นเคยวางอยู่กลางฝ่ามือ วรัญญาหยิบลูกอมมาแกะห่อแล้วอมเอาไว้ ไม่รู้เธอคิดไปเองหรือเปล่า แต่เหมือนว่าลูกอมห่อนี้จะหวานกว่าสองเม็ดก่อนหน้านี้อยู่นิดหน่อยนะ เที่ยวบินฟุกุโอกะกรุงเทพแตะถึงพื้นตามตารางเวลา สามทุ่มสี่สิบนาที รอจนกระทั่งเครื่องเข้าเทียบอาคารผู้โดยสาร สัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยดับลง ประตูเครื่องเปิดออก ผู้โดยสารก็พากันทยอยเดินออกจากเครื่อง ที่นั่งชั้นธุรกิจอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องอยู่แล้ว ผู้โดยสารจึงได้ลงจากเครื่องเร็วกว่าในชั้นประหยัดที่ตอนนี้กำลังทยอยหยิบของเรียงแถวกันแน่นขนัดทางเดินแคบๆ เตชินไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริงๆ เขาไม่ได้ซื้อของฝากเหมือนคนอื่น มีเพียงกระเป๋าลากติดตัวขึ้นเครื่องใบเดียว วรัญญาเองถึงจะซื้อของฝากมาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ของชิ้นใหญ่ ไม่มีของต้องโหลดลงใต้ท้องเครื่อง ทั้งสองจึงไม่ต้องเสียเวลาไปรอกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋าเหมือนคนอื่น ความสะดวกสบายรวดเร็วนี้คงทำให้หลายคนรู้สึกดี แต่วรัญญากลับรู้สึกตรงกันข้าม ตอนที่นั่งรถบัสออกจากโรงแรม ตอนที่ขึ้นเครื่องที่สนามบินฟุกุโอกะ เธอยังไม่รู้สึกอะไร แต่พอได้ยินเสียงกัปตันประกาศว่า เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว หัวใจก็รู้สึกวิวอย่างช่วยไม่ได้ ตลอดทางที่เดินมาด้วยกัน วรัญญาก็คอยเหลือบมองคนข้างๆอยู่ตลอด แล้วก็ได้แต่กัดริมฝีปากแน่น คุณจะออกจากสนามบินยังไง เรียกแท็กซี่หรือเปล่า พอดีผมจอดรถไว้ที่สนามบิน ถ้าคุณไว้ใจ ผมขับรถไปส่งที่บ้านได้นะ เตชินถามหลังผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง วรัญญากำลังจะตอบรับ แต่พลันนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ท่าทางห่อเหี่ยวตอบกลับเสียงอ่อย เพื่อนฉันกลับบ้านที่พัทยา ขากลับก็เลยบอกว่าจะแวะมารับที่สนามบิน ตอนที่รุจิราส่งข้อความมาเมื่อเช้า วรัญญารู้สึกว่าโชคดีมาก สัมภาระเธอมีไม่เยอะ คิดว่าอย่างไรก็น่าจะทันรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์เที่ยวสุดท้าย พอรุจิราเสนอตัวมาเอง เธอจึงตอบรับทันที พอมาตอนนี้กลับรู้สึกอดเสียใจที่ตอบรับไปไม่ได้ เตชินอมยิ้ม แล้วลองช่วยออกความคิด คุณลองโทรหาเพื่อนก่อนดีไหม ถ้าเพื่อนคุณยังอยู่อีกไกล จะได้ไม่ต้องอยู่รอ ตอนนี้ดึกแล้ว ลำบากเพื่อนคุณเปล่าๆ วรัญญาพยักหน้ารัว แล้วรีบกดโทรศัพท์โทรออกทันที รอสัญญาณอยู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงจากปลายสาย จิ แกอยู่ไหนแล้ว ใกล้ถึงสนามบินหรือยัง กำลังจะขึ้นสะพานเข้าสนามบินแล้ว แกได้ของครบแล้วเหรอ ดีเลย ฉันจะได้ไม่ต้องหาที่จอดรอ วรัญญาฟังแล้วได้แต่เม้มปาก เหลือบตามองคนข้างๆ อดรู้สึกผิดหวังไม่ได้ รันฟังอยู่หรือเปล่า อยู่ คำตอบกลับอย่างเซ็งเต็มที่ของวรัญญาทำให้เตชินต้องเม้มริมฝีปาก ไม่ให้ตัวเองเผลอหลุดยิ้มออกมา แกจะออกมาประตูไหน ฉันจะได้หาที่จอดถูก เสียงรุจิราดังมาตามสาย วรัญญาบอกหมายเลขประตูให้อีกฝ่ายรู้ หลังจากนัดแนะกันเรียบร้อยก็วางสาย เธอหันกลับมามองเตชินอีกครั้ง คุณมีเพื่อนที่ดี เตชินพูดอย่างให้กำลังใจ ดีแบบไม่ถูกเวลานะสิ วรัญญาอดคิดในใจไม่ได้ ในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้ว หญิงสาวก็ได้แต่ทำใจ สองคนเดินออกจากอาคารผู้โดยสาร ไปยืนรอรถของรุจิราที่บอกว่ากำลังจะถึงแล้วที่ริมทางเดิน เตชินอยู่รอเป็นเพื่อน ไม่ถึงห้านาทีหลังจากวางสาย วรัญญาก็เห็นรถยนต์ป้ายทะเบียนคุ้นตากำลังขับตรงมาหา ที่ตรงหน้าเธอว่างพอดี วิสัยทัศน์จึงเปิดกว้าง สัญญาณไฟซ้ายที่ติดขึ้นบอกวรัญญาได้อย่างดีว่ารุจิราเห็นเธอแล้ว เพื่อนฉันมาแล้ว เตชินยังไม่พูดอะไร เขายังคงยืนอยู่ข้างๆวรัญญา รุจิราเองก็เห็นหนุ่มหล่อแปลกหน้าคนนี้ตั้งแต่แรกแล้ว พอลงจากรถมาก็อดจะเหลมองสักหน่อยไม่ได้ จังหวะนั้นเอง พี่ชัยกับณัฐนันท์ก็เดินผ่านประตูอาคารผู้โดยสารออกมาเหมือนกัน รุจิราในฐานะเพื่อนสนิท รวมถึงหนึ่งในคนที่ออกเสียงเชียร์ให้พิชัยกับวรัญญาคบหากัน อดมองอีกฝ่ายไม่ได้ เลยไปถึงเด็กสาวที่อยู่ข้างกายเขาด้วย เธอรู้ว่าเพื่อนมีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่ชัย และก็รู้ด้วยว่าทริปล่มไปก่อนจะเดินทางไม่กี่วัน หลังจากนั้นมารู้อีกทีก็ตอนที่วรัญญาโพสต์ภาพบอกว่าตัวเองอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว แต่ทางพิชัยกลับไม่มีความเคลื่อนไหว ภาพที่วรัญญาลงก็ไม่ใช่ภาพคน ส่วนใหญ่เป็นภาพของกินกับสถานที่ ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าเธอไปคนเดียวหรือไปกับใคร การสื่อสารทางไกลก็ไม่สะดวกนัก จึงไม่มีใครได้รู้เรื่อง ตอนแรกรุจิราสงสัยว่าเป็นกรณีแรกมากกว่า แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือจากที่เธอคาดการเอาไว้ไกลทีเดียว อันนี้เป็นของของรัน ผมวางไว้ที่เบาะหลังได้ไหมครับ เสียงทุ้มที่ดังขึ้น ดึงให้รุจิราหันกลับมามองหนุ่มหล่อปริศนา เตชินไม่คิดมากกับสายตาที่ราวกับเครื่องสแกนของรุจิรา เขายังคงยิ้มแล้วพูดต่อว่า เป็นพวกขนม ผมกลัวว่าถ้าเอาไว้ท้ายรถจะกระแทกเสียหายได้ อ๋อ ค่ะๆ วางเอาไว้ที่เบาะหลังได้ รุจิราตอบกลับ พร้อมเดินไปเปิดประตูที่นั่งเบาะหลังให้ สายตาก็แอบเหลือบไปมองเพื่อนสนิทที่ยังยืนนิ่ง เพราะเป็นจุดรับส่ง รุจิราจอดรถไม่นาน เจ้าหน้าที่รปภ.ที่ทำหน้าที่อยู่ก็เหล่มองมาสองรอบแล้ว ขึ้นรถเถอะคุณ กลับถึงบ้านจะได้พักผ่อน วรัญญาเม้มริมฝีปาก คุณเองก็ขับรถดีๆนะ เตชินพยักหน้า แล้วเดินไปเปิดประตูที่นั่งด้านข้างคนขับให้ วรัญญาไม่มีทางเลือก จึงต้องเข้าไปนั่งในรถ รุจิราเจ้าของรถถูกเมินโดยสิ้นเชิง ทำได้แค่เดินไปเปิดรถให้ตัวเอง แล้วเข้าประจำที่นั่งคนขับ ถึงบ้านปลอดภัยทั้งคู่นะครับ เตชินก้มลงพูดกับสองสาว ก่อนจะช่วยปิดประตูรถให้ แล้วถอยออกไปสองก้าว รุจิรากำลังจะเอ่ยถามให้รู้เรื่อง แต่คุณพี่รปภ.สนามบินกำลังทำท่าจะเดินเข้ามาแล้ว เธอจำต้องเก็บคำถามทั้งหมดเอาไว้ในปากก่อน รีบดึงเข็มขัดนิรภัยมาคาด มือหนึ่งจับพวงมาลัย อีกข้างขยับเข้าเกียร์ รถยนต์ญี่ปุ่นคันกระทัดรัดเคลื่อนไปข้างหน้าเล็กน้อย ไฟสัญญาณขวาติดกระพริบ เพื่อบอกให้คนขับคนอื่นรู้ว่าพวกเธอกำลังจะออกจากจุดจอดแล้ว ถนนที่ก่อนหน้านี้ยังพอว่าง ไม่รู้ทำไมจู่ๆก็เหมือนมีรถยนต์ขบวนใหญ่พากันวิ่งเข้ามา ทำให้รุจิรายังพารถยนต์เข้าเลนที่ต้องการไม่ได้ ขณะที่รุจิรากำลังเพ่งสมาธิกับกระจกข้างขวา ที่กระจกอีกด้าน วรัญญาก็กำลังจ้องมองเงาของเตชินที่ยืนอยู่ไม่ไกลเช่นกัน เธอจะปล่อยไปอย่างนี้จริงๆเหรอ แยกย้ายแล้วก็จบไปง่ายๆแบบนี้ สองคำถามนี้ดังขึ้นในหัว แล้วพลันวรัญญาก็มีคำตอบ จิจอดก่อน ฮะ จิจอดรถก่อน วรัญญาหันไปบอก มือสองข้างทำท่าจะเปิดประตูแล้ว รุจิราไม่มีทางเลือก ต้องกดเปิดไฟฉุกเฉินแล้วจอดรถ หันมองทั้งกระจกข้าง กระจกมองหลังว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า พลันด้านข้างก็มีเสียงเปิดประตูแล้ว ลัน รุจิราได้แต่ตะโกนเรียกเพื่อนที่ลงจากรถไปแล้ว โดยที่ประตูยังเปิดอ้า รุจิรามึนงงไปหมด เธอรีบเข้าเกียร์จอด ปลดเข็มขัดแล้วเปิดประตูลงจากรถ ก็เห็นวรัญญาวิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็หยุดป้องปากตะโกนเสียงดัง คุณเตชิน คนที่อยู่บริเวณนั้นต่างหันมามองด้วยความสนใจ รวมถึงพิชัยกับณัฐนันท์ที่ยืนอยู่ใกล้ๆด้วย สายตาคนอื่นจะมองเธออย่างไร วรัญญาไม่สน แต่สายตาของเธอจ้องมองอยู่ที่เดียว คุณเตชิน ครับ วรัญญากัดริมฝีปากล่างแน่นอยู่อึดใจหนึ่ง ก่อนจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ เป็นแฟนกันนะคะ เตชินชะงักนิ่ง คำถามนี้มาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำเอาเขาคิดอะไรไม่ออกไปชั่วครู่ ส่วนรุจิราที่ตามลงมาจากรถ อ้าปากหวอ ขณะที่พิชัยสะบัดหน้าเดินหนีไปอีกทางทันที โดยไม่สนคนที่มาด้วยกัน เป็นแฟนกัน ฉันกับคุณ วรัญญาพูดอีกครั้ง หัวใจแทบจะหยุดเต้นแล้ว เมื่อเห็นว่าเตชินไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ แต่หัวใจเธอแขวนค้างกลางอากาศไม่นานนัก คนที่ถูกขอเป็นแฟนก็ส่งยิ้มกว้างมาให้ ก่อนจะให้คำตอบกลับมา ครับ วรัญญากัดริมฝีปาก จู่ๆก็รู้สึกทำตัวไม่ถูกขึ้นมาเสียอย่างนั้น ความกล้าหาญก่อนหน้านี้ราวกับใช้จนหมดโควต้าไปแล้ว เป็นเตชินที่มีสติกว่า กลับถึงบ้านแล้ว ส่งข้อความมานะรัน วรัญญาพยักหน้ารับ เธอยกมือโบกให้แฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างเก้ๆกังๆ ก่อนจะหมุนตัวกลับไปที่รถ รุจิราถลึงตาโตมองเพื่อน แต่ก็ต้องรีบตามขึ้นไปประจำที่นั่งคนขับ
เปลี่ยนไปขึ้นรถอีกคันเลยไหมล่ะ
ได้เหรอ วรัญญาหันมามองเพื่อนซี้ด้วยสายตามีความหวัง รุจิราแยกเขี้ยวใส่
ไม่ได้ วันนี้แกอย่าหวังจะหายไปจากสายตาฉันได้เลย ถ้ายังไม่เล่าทุกอย่างมาให้รู้เรื่อง
วรัญญาได้ยินก็ทำปากเบะเล็กน้อย ทำเอารุจิราต้องหันมาแยกเขี้ยวใส่อีกรอบ เสียงเตือนข้อความเข้าดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือของวรัญญา เธอก้มลงเปิดดู พอเห็นว่าใครส่งข้อความมา หัวใจที่ห่อเหี่ยวไปแล้วก็พลันรู้สึกพองโตกลับมามีชีวิตชีวาอีกรอบ ครั้งหน้าเราเดทกันที่ไทยนะ
อะไร อะไร
เสียงรุจิราดังขึ้น เธอขับรถอยู่จึงยื่นหน้ามาดูด้วยไม่ได้ แต่ก็เห็นจากหางตาว่าวรัญญากำลังอมยิ้มอยู่
ไม่มีอะไร แค่แฟนขอนัดเดท
รุจิราฟังแล้วนึกอยากจอดรถจับตัวเพื่อนซี้มาเขย่าถามให้รู้เรื่อง เพราะแฟนที่วรัญญาเอ่ยถึงย่อมต้องเป็นหนุ่มหล่อคนเมื่อกี้แน่ แต่เส้นทางออกจากสนามบินเข้าตัวเมืองไม่มีที่ให้จอดพัก ดังนั้นจึงได้แต่กัดฟันทน
ถ้าไม่เล่ามาให้หมด อย่าหวังว่าฉันจะปล่อยแกลงจากรถเลย
รุจิราเอ่ยอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน วรัญญาเลิกคิ้วสูง เหลือบมองเกวัดน้ำมันที่ตกจากครึ่งถังลงมาสองขีดแล้ว
แกวนได้เต็มที่ก็แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ
รุจิราเหลือบสายตามองเกวัดน้ำมันแล้วก็หน้าบึ้ง
เรื่องมันยาวมากนะ ก็ถ้าแกเล่าเดี๋ยวนี้ ก็น่าจะจบตอนถึงคอนโดพอดี หรือถ้ายังไม่จบ ฉันลงไปนั่งฟังต่อ แล้วค้างคืนที่คอนโดแกเลยก็ได้
วรัญญาฟังแล้วอดหัวเราะเบาๆไม่ได้ แต่ครั้งนี้ไม่รอให้รุจิรากระตุ้นซ้ำ ก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง เริ่มตั้งแต่ตอนที่เธอได้รับข้อความจากบริษัททัวร์
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้นักเขียนและคนทำคลิปด้วยนะคะ